คนอื่นเขากินอาหารโชว์นะคะ MaebanCY ปรัสกินใบโชว์ค่ะ สวัสดีเจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักป่ากินกันนะคะ ผักนี้ไม่ทราบเขาเรียกชื่ออะไรนะคะค่ะ ก็คือแม่บ้านไซปรัสมากับพี่แหม่มค่ะ ก็คือพี่แหม่มเขาจะเป็นคนรู้ว่าผักพวกนี้กินได้ค่ะ
มาช่วยกัน
ค่ะนี่ค่ะ ผักไซปรัสนะคะ ผักกินได้
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่นะคะ
เหมือนเหมือนเอา
รู้สึกว่าเมนูของคนไซปรัสทุกอย่างจะใส่ไข่กันหมดนะคะ นี่คือวิถีชีวิตเมียฝรั่งประเทศไซปรัสนะคะ เราเดินเก็บผัก เก็บปลากินตามป่าตามเขาค่ะ คนไทยที่บ้านเราชอบคิดว่าฝรั่งรวยนะคะ แต่จริงๆแล้วฝรั่งก็มีทั้งฝรั่งจนและก็ฝรั่งรวยค่ะ ถ้าเจอฝรั่งรวยพวกเราก็คงไม่มานั่งเก็บผักกันแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ
แยกไม่ออกเลยนะเนี่ย ของกินได้หลายอย่าง
ตอนนี้ทุกคนพากันก้มหน้าก้มตาเก็บผักกันค่ะ ตอนนี้ขอเก็บผักก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเจียวกับไข่ค่ะ นี่ค่ะ ผักนี้กินได้ค่ะ ผักนี้เขาบอกว่าเอาไปเจียวกับไข่นะคะ คนไซปรัสเขาชอบกินไข่กับผักค่ะ
เออแสงดี
เก็บไวมากเลยนะคะเนี่ย
เก็บแบบไม่ต้องมองเลยค่ะ
ใช่
ดอยอ่ะงามอ่ะ มันมันมัน
ผักนี่มันเหรอคะ
ใช่มันมัน
ป้าน้อยเขากินดิบด้วยนะอ้อยกุ้ม
ใช่ กินดิบก็ได้
เอาชิมดูสิป้า
มัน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 
อ๋อก็คือชิมตอนนี้เลยเหรอ
ก็ได้ ได้นะ
คนอื่นเขากินอาหารโชว์นะคะแม่บ้านไซปรัสกินใบโชว์ค่ะ
<laughs>
Let's go นี่มาถ่ายเขาหน่อยที่ธรรมชาติเนี่ยสวยงาม
หอย
หอยนี่ก็เก็บพี่แหม่มเคยมาเก็บหอยกินปะ เอ้าเหรอ
โอ้เก็บได้เยอะเนาะ มาเก็บตรงเนี้ย
แม่บ้านไซปรัสเสนอเรื่องราวจากประเทศไซปรัสนะคะ ทั้งการท่องเที่ยว ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่ไซปรัส แล้วก็อาหารการกินนะคะ นี่คือทุ่งดอกไม้สีเหลืองที่กินได้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ